วันนี้มารีวิวตัวนี้ครับ เห็นข้างหลังไหม เจ้าทูน่านะครับ ผมตั้งชื่อมันชื่อทูน่า Honda Click ตัว เอ บี เอส หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ จริงๆ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นมาก็จะเป็น เอ บี เอส หมดแล้วนะ จะไม่มีรุ่น standard ที่ไม่มี เอ บี เอส แล้วนะครับ จริงๆ Honda Click เนี่ยรุ่น standard น่าจะเป็น disc หลังเป็น drum แล้วก็เป็น combined brake นะครับ แต่ว่าด้วยกฎหมายในประเทศไทยเนี่ยในปี สองพันยี่สิบห้า จะมีแต่ เอ บี เอส เท่านั้น เพราะฉะนั้นกลายว่าพวกมอเตอร์ไซค์จากนี้ไป standard จะมี เอ บี เอส นะครับ เพียงแต่ว่า Honda เอ บี เอส จะเป็น เอ บี เอส แค่ Channel เดียวก็คือล้อหน้านะครับ ทีนี้ผมไปได้ rack มาสิงสถิตอยู่ในกลุ่มนี่แหละ ในกลุ่มคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ จังหวะว่ามีคนขายพอดี ก็รีบไปเอาเลย <laughs> ได้มาราคาดีพันเดียว พันเดียว ใหม่ด้วยนะ ขอบอก เพราะว่า คนขายบอกว่าเพิ่งถอดออกจากรถ ได้เท่าไหร่สองวันเองมั้ง เออก็คือเหมือนเขาเปลี่ยนรถอ่ะประมาณนั้น นี่คือแบบใหม่มากนะครับ ตัว rack เนี่ยงานขอบอกตามสไตล์ Shad งานดีมาก งานงานสีเนี่ยต้องขอบอกเลยว่าทำ powder coat อย่างดี แล้วก็ยี่ห้อมัน Shad อะไม่ต้องคิดเยอะไม่เป็นสนิมแน่แล้วก็เหล็กแข็งแรงมากนะครับ จริงๆเนี่ย เออมันจะมีงานอลูมิเนียมด้วยอันนั้นสวยจริง แต่ผมไม่แน่ใจเรื่องความแข็งแรง ผมกลัวว่ามันจะใช้ไปนานๆแล้วมันหัก อันนี้น่ากลัวเพราะว่ามันเป็นงานเทียบนะครับ มันไม่ใช่งานแบบที่เหมือนถ้าใครเคยเห็นพวก X-Max อ่ะ มันจะมี rack ศูนย์กับ rack ข้างนอกนะ rack ข้างนอกผมไม่แน่ใจว่าตอนที่เขาฉีดอลูมิเนียมเนี่ยมัน มีฟองอากาศข้างในไหมว่ามันก็จะกลายว่ามันมันจะแตกประมาณนั้น นะครับผมก็เลยมั่นใจเหล็กมากกว่าแล้วเหล็กของ Shad ด้วยหนักนะเนี้ยบอกก่อนนะหนักนะยอมยอมรับหนักงานสวยเนี่ย คือ Shad เนี่ยมันจะไม่นี่มีเป็นตะแกรงมา มันจะลงล็อกพอดีเลยเห็นไหม เขาใส่น็อตมา แล้วก็ชุดเนี้ย ชุดเนี้ย อันนี้บอกราคาก่อนตัวเนี้ย rack ตัวเนี้ยตอนนี้ Shopee ขายประมาณพันห้า พันห้านะครับ แล้วก็ถาดเนี้ยอีกพันพันห้าพันหก ถึงพันเจ็ดผมเคยเห็นเพราะนี่เป็นถาดรุ่นใหม่ของ Shad นะครับ ใส่กับพวก เอส เอส สี่สิบแปด ได้นะครับ tr ห้าสิบห้า ตัวที่ผมเคยรีวิวไปแล้ว Shad tr ห้าสิบห้า ที่เป็นปี๊บอะเดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะครับ ก็อันนี้ประมาณ สามพันหนึ่ง ได้รวมครบเซ็ตแต่ผมได้มา พันเดียว <laughs> แล้วเป็นพันเดียวของใหม่ด้วยนะ โอ้โห โคตรดีใจเลย ซิ่งไปเอาเลยทันทีนะ จากบ้านไป รามอินทรา <laughs> จี พี เอส บอกว่าใช้ประมาณเวลาประมาณครึ่งชั่วโมง ผมซิ่งไป ยี่สิบ นาที <laughs> งานสวยงานสวยนะครับ ในเซ็ตให้อะไรมาอีกอ่า นี่ ชุดอะไหล่ อะไรก็ ที่ต้องใช้อ่ะก็คือบูทบูทเหล็กตัวนี้ซึ่งเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปเพราะว่า ชุดนี้ตรงนี้เราจะใช้น็อตเดิมของรถนะครับแล้วก็ตรงนี้จะวางบูท วางบูท แล้วก็ใช้น็อตยาวที่ Shad เขาให้มานะครับนี่ เขาให้บูทมาซะหลายอันเลย เนี่ยก็จะมีน็อตยาวเข้าใจว่าน่าจะอันนี้หรอมั้ง เนี่ย น่าจะอันนี้มั้งเออน่าจะอันนี้แหละใส่เข้าไป นะครับเดี๋ยวไปลองดูที่รถแต่ว่าผมคงจะใส่พวกน้ำยาล็อกเกลียวกันคลายไปด้วยนะครับแล้วพวกนี้ก็เป็นชุดอะไหล่ ของตัวถาดอันนี้เป็นชุดถาดที่เขาให้มาเอาไว้ล็อกกับพวก rack ทั่วๆไปที่เป็นแบบเป็นซี่ๆอ่ะพวกนี้จะได้ใช้ นะครับ ก็ นี่ก็เป็นตัว plate ที่ยึดข้างในของตัวถาด นะครับ ถ้าไม่ยังไงไว้เดี๋ยวผมจะ insert ให้แล้วกันจะได้เห็นรายละเอียดของตัวถาดข้างในทีนี้เวลาเราจะแกะ เอ่อเพื่อใส่ rack เนี่ย เดี๋ยวไปดูกันว่าแกะไงเวลาจะถอดเพื่อจะใส่ rack นะครับเราจะต้องถอดชุดถาดนี้ออกก่อน แต่ผมเนี่ยดันทำหายไปแล้วนะ หรือมาเดี๋ยวซื้อซื้อไปละสั่งซื้อไปละรอมาเปลี่ยนนะครับเวลาที่จะเอาตัวนี้ออก อใช้นี้ก็ได้ กดลงไปครับ ให้มันบุ๋ม บุ๋มเสร็จเราก็ยกออกแค่นี้เองเวลาใส่กลับเราก็ยกมันขึ้นมา อย่างนี้นะแล้วก็ใส่เข้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวขาขาใส่กลับเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ เราก็ประกอบนี้กลับเข้าไปก่อน เราก็จะยกชุดนี้ออกแล้วก็สไลด์มาข้างหน้า อืม ปึ๊บออกแล้วเห็นไหม ง่ายจะตาย ที่เหลือก็คือน็อตยึดสามตัวนี้เห็นไหมเห็นน็อตยึดสามตัวนี้ไหมครับเดี๋ยวผมให้เพื่อนดู นี่น็อตยึดสามตัวตรงนี้เราจะถอดออก นะครับเป็นน็อต สิบสองครับ เบอร์สิบสองอ่ะไขออก เพื่อจะเอา rack ออก อ่า จริงผมมี ตัวไอ้นี่ด้วยนะ ไขไขควงกระแทกแต่ว่า ไม่เอาดีกว่าไขอันนี้ก็พอ น็อตก็ไม่ได้ขันมาแน่นด้วยนะ เดี๋ยวล็อกเกลียวไว้ดีกว่าเพื่อความชัวร์นะครับ คือถ้า ไม่ล็อกเนี่ยผมกลัวมันจะคลาย ถ้ามันคลายขึ้นมางานงอกนะครับ โอ้ยน็อตยาวว่ะ เพิ่งรู้ว่าเนี่ยว่ายาวขนาดนี้ ถ้างั้นอาจจะไม่ต้องล็อกเกลียวแล้วมั้งยาวซะขนาดนี้โอ้โห สไตล์ผมอะมัน ต้องมีกล่องหลังอะพอไม่มีนะโอ้ชีวิตลำบากเลยนี่ไงให้มาซ้ำเนี่ยตัวเนี้ย ถอดออก อืมมีคราบอลูมิเนียมเหล็กด้วยนะ เกลียวที่เขา ขันไว้อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป่าลมไล่เกลียวให้มันสะอาดหน่อยนะ เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวขันเข้าไปอีกทีปีนเกลียวนี้ซวยเลย โอเค นะครับสองตัวนี้เราจะใช้ แต่อีกตัวเราจะใช้ของศูนย์ที่เขาให้มาของ Shad ก็คงเป็นตัวนี้แหละจะต้องมีบูทตรงนี้เออ เดี๋ยวผมลองเอามาวางสิ แต่ว่าจะสังเกตนะบูทที่เขาให้ต้องใส่นะครับมีสองตัวที่จะวางอยู่ตรงนี้เป็นตัวยาวตัวสั้นจะอยู่ตรงนี้ นะครับต้องใส่บูท ตัวนี้จะอยู่กับนี่ นะครับประมาณนี้นี่ นี่นี่ส่วนนี้ก็คือนี้ โอเคนะ ก็ผมก็ไม่ได้ใส่กันคลายนะถ้าอย่างนั้น เพราะว่าดูจากน็อตแล้วแบบแน่นมากกลัวใส่กันคลายไปแล้วเดี๋ยว ถึงเวลาอนาคตแบบจะเอาออกเนี่ยเอาออกไม่ได้ซวยเลยเพราะน็อตค่อนข้างแน่นอยู่นะ แต่จะใส่หน่อยก็ได้นะเออใส่หน่อยก็ได้อะเดี๋ยวมาใส่ อ่ะผมมาใส่น้ำยากันคลายสักหน่อยดีกว่านี่ ซันนิกสองสี่สองนะครับสีน้ำเงิน ถอดออกมา ระวังระวังบูทร่วง ลองบูทไว้หน่อย เดี๋ยวบูทร่วง นี่บูทอยู่นี่นะ ผมหยอดกันคลายสักนิดนึง ไม่ต้องเยอะมาก แค่พอให้มัน อยู่อะ ไม่ให้มันหลุดคือกลัวนะเพราะว่าแหลกหลังนี่ต้องบอกก่อนนะถ้าล่วงไปนี่จบเลยนะ ข้าวของเสียหายแล้วก็ราคาของแหลกผมมัน สองหมื่นกว่าบาทแล้ว ราคาแรงเอาเรื่องอยู่ตัว tr ห้าสิบห้า สรุปฝั่งนี้ผมลองแหวนนะลองแหวนไปสองสอง สองแผ่น เพราะว่า ขันแล้วสุดสุดปลายน็อตแล้วอ่ะแต่เหล็กยังไม่แน่น อันนี้คือ กวด ให้แน่น มาดูตัวถาดกันดีกว่ามา มันรุ่นนี้มันจะเป็นแบบ เป็นน็อตนะ แล้วก็ ถอดง่ายด้วยถ้าเป็น รุ่นเก่าอ่ะจะถอดยาก ฝามันต้องงัด รุ่นนี้นี่ แทบเรียกว่าไม่ต้องงัดเลยอ่ะ นี่นะยกออกมาได้เลยถ้าเป็นรุ่นก่อนนะครับโอ้โหแล้วดูดิ มันลงล็อกพอดีเลยเห็นไหมผมก็จะเช็คดูเฉยๆว่ามันแน่นจริงหรือเปล่า แน่น ผมปรับ torque เยอะหน่อย เออแน่น ก็สำหรับใครที่สนใจเครื่องมือนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้มันไม่แพงนะอันเนี้ย เนี่ยไขควงไฟฟ้าไร้สายแล้วก็มันเป็นสว่านมีหัวสวมนะแต่ผมไม่ได้เอามาให้ดู เนี่ยเจ็ดแปดร้อย แต่อันนี้แพงกว่าอีก อันนี้ของคีนิเปก เหล็กเยอรมันมันไอ้นี่ได้ มันปรับได้คีมเนี่ยเห็นไหม เหมือนคีมล็อกแต่ไม่ใช่เห็นนะที่ผมไปทำงานเหล็กแบบพังเลยเสียดายเหมือนกันเนี่ยไปงัดของมา แล้วของที่งัดก็ราคาไม่แพงด้วยไม่คุ้มค่ากับที่เอาไปงัดเลยจริงๆสไลด์เข้าไปไม่ยากเลยจริงๆนะเดี๋ยวไว้มาดูผมตอนผมในนี่นะ ผมจะใส่โช้คหลังด้วยผมสั่งไปแล้ว เดี๋ยวจะสั่งใส่โช้คไอ้นี่ตัว YSS YSS ตัว GTX สั่งมาแล้วนะครับเท่าไหร่วะ ห้าพัน กว่าบาท เนี่ยเสร็จแล้วเห็นไหม ง่ายไหมแล้วก็เอาสลัก ซึ่งผมทำหายไปตัวนึง สลักตัวนี้ ประกอบร่างเข้าไป ก็เสร็จแล้ว แต่ผมสั่งซื้อมาแล้วนะผมรออยู่ เดี๋ยวรอของมาส่งกันแล้วว่ากัน มาใส่กล่องหลังกันดีกว่านะครับ Shad tr ห้าสิบห้า อันเนี้ย โอ้โหเป็นไง สวยงามตามท้องเรื่อง <laughs> ดูดีทีเดียวนะครับเป็นไง ดูดีมากแชทโอ้โหเป็นไงครับสวยไหม ลงตัวเลย tr ห้าสิบห้า นะครับใบนี้อยู่ประมาณ สองหมื่น เออใหญ่ไหมถ้าถามผมหมอ ผมจุของเยอะผมชอบใส่ของเยอะผมว่ากำลังดีนะ ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้สองใบตัวเนี้ยแชท ผมใส่ล็อกตัวนี้ไปด้วย นะครับแล้วก็ ในกล่องหลังเนี่ยผมทำแบบนี้ด้วยนี่เห็นไหม บุกันร้อนไว้จริงๆต้องบอกก่อนนะมันสู้งานจีนไม่ได้เลยนะงานจีนให้มาแบบครบๆอ่ะ นะครับแล้วก็ใต้เบาะเนี่ยสังเกตไหมผมก็ใส่บุกันร้อนไปด้วยจะได้ไม่ร้อน ลงตัวไว้ลงตัว ใช้ได้เลย เดี๋ยวต้องลองดูว่า เดี๋ยวต้องลองดูว่าถ้านั่งซ้อนอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณภรรเมียผมมาลองดูด้วยว่านั่งซ้อนแล้วเป็นไงบ้างเนาะ จะได้เห็นบรรยากาศ ให้คุณภรรเมียลองซ้อนนี่เป็นไงอ่ะขึ้นเลย เรามีนัดกันว่าเดี๋ยวเราจะไป ไหว้พระที่ไหนนะ
ไปหลวงพ่อโสธรหรือไปอยุธยาดี
เออสักที่อ่ะไม่รู้อ่ะ
โอเคนะ
ดีไหม โอ้ เป็นไงครับ พอดีเลยอ่ะเออ แล้วก็พอซ้อนสองคนผมว่าโช้คของมันถูกดีไซน์มาให้นั่งซ้อนสองคนนะ มันเหมือนนิ่มขึ้นอ่ะ แต่ก็นั่นแหละผมสั่งไปละ GTX ห้าพัน กว่าบาทโช้ค <laughs> เออ โอเค ดี เออ ใช้ได้ แจ๋ว อ่ะ ลง ก็เพื่อนคนไหนสนใจ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ ทั้งตัว Shad ที่เป็น rack นะครับ ตัว Shad ที่เป็น tr ห้าสิบห้า ปี๊บ บอกแล้วนี่มัน luxury ปี๊บอะ ก็แล้วแต่กำลังทรัพย์เพื่อนๆครับ และนี่ก็คือคันใหม่ผม Honda Click 160 เอ บี เอส ผมตั้งชื่อว่า Tuna Tuna ส่วนใครที่แบบ เอ๊ะ ฮาร์เลย์หายไปไหน ขายไปแล้วครับ ขี้เกียจดูแล <laughs> ไม่ไหวอะค่าดูแลแพงเกินจริง ก็ถือว่าเราได้เป็นเจ้าของมาแล้วอะ ตอบปมวัยเด็กประมาณนั้นก็ถือว่าสุดแล้วสุดแล้วเออเราก็ย้อนลงมาแล้ว เดี๋ยวผมรอรับไอ้ตัว Zontes สามหกแปด จี แล้วเดี๋ยวมารีวิวเพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ EasyEasy หกสามเก้าห้า นะครับ เหมือนเดิมนะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไปไม่ได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วย เพื่อนๆจะได้ทราบว่าผมมีอัปเดตคลิป ส่วนใครสนใจว่าผมติดตั้งไอ้พวกนี้ซื้อจากไหนผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ดูที่ตะกร้า YouTube ได้เลยนะ วันนี้ไปละ สวัสดีครับ